เฮ้ยให้คอนเทนต์นะ ให้คอนเทนต์นะ สร้างภาพเอ็มเอ้ย ร้านแบะคอมเมนต์บ่คุณได้ อีหยังอีพลังลงอินหันอีหยัง
คลิปนี้บ่
เออมันคอมเมนต์เด้อ
เขาบอกอยู่นะ เจ้าเอาผมลงโทรศัพท์ไป
เออ
แล้วฟังยอดลังอยู่
หว่านแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชม คุณอยากหว่านทางใดก็หว่านไปเลยค่ะโยนไปเลย ทางใดข้างเข้า เบิ่งดู ลายตาพวมแดดนี่หว่านเข้าพวม11 โมงบ่ทุ่มจักโมงนี่ หว่านทางไหนก็หว่านไปเลยค่ะโยนไปเลยค่ะ อยากได้นาอยากได้ บางก็ว่าไปค่ะท่านผู้ชม วันนี้ให้แม่เพียวออกงานค่ะวันนี้ โอ้พี่แพ้ทางนี้ ซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกเนาะทางหมวกเฮานี่เด้
เอาเราเนี่ย
เดี๋ยวเช็คก่อนแป๊บนึง
ไวไวไว
ข้าวน้องเมือง ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกจะว่ากันนะคะช่องมาหาทำค่ะ ขอบคุณค่ะบอกเมืองมา เฮ็ดเลย
สีแดงบ่